ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผีการ์ตูนแคทและการ์ตูนด็อกจะกินผู้หญิงคนนี้และจะไปตามล่าคุณ ภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
แฟนคลับ Official
โอ
อ๋อ้
ย
แล
นัด้
ว
เอา
อ่ะ
กาแฟพี่เมื่อไหร่จะได้
เอา
โอเคโอเคผมไม่ให้
มาตอนไหนวะ
อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเพื่อน
อ๋อเหรอ
อืม
อย่าบอกนะว่ามึงใช้เคมีอีกแล้วอ่ะเพื่อน
อ่า มันชินไปแล้วอืม
อ่ะ
โอ้ยแต่นี่ก็มืดแล้ว นะว่าจะกลับออฟฟิศไปทำงานต่อดีปะ
thank you ก็คิดงั้นแหละเพื่อน
ก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อน
ไปนัดปิดร้านเลยก็ได้เพราะว่าลูกค้าก็หมดเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เพิ่งถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยไป
อืม
ปิดร้าน
เดี๋ยวพี่ไปต่อเดี๋ยวผมไป
ได้เดี๋ยวพี่ไปรอข้างนอก
โอ้กาแฟเย็นอย่างสุดยอดเลยเพื่อน
บอยอย่าบินเยอะอย่ามันก็รู้สารเคมีถ้าใช้เยอะมันจะเป็นยังไงผลข้างเคียง
ชินแล้วเพื่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวกูก็ต้องทำงานศพให้เพื่อนอีกนะ
เฮ้ย เฮ้ยบ้าบอปากปากปากปะโถแม่เพื่อนพูดเกินไป
ก็มันจริงนี่มันอย่าเพิ่งใช้อะไรเยอะไอ้มันผลข้างเคียงมันไม่แน่ไม่นอน
เฮ้ยพี่
อะไรวะ
อือฮึ
ชิ
อะไร
ข่าวแม่งบอกว่าโลกจะแตกเว้ย
ฮะ
ฮะ บ้าบอ
ข่าวมันบอกอ่ะในเฟซบุ๊กอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเรา
ข่าวจริงเปล่า
เออจริงเปล่า
ใช่ปะ
เนาะ
ผมไม่รู้อ่ะ
ไหนถ้าโลกแตกก็ต้องแตกก็ดิเพียง
ตู้ม <laughs> แม่เห็นไหม
เฮ้ย
อาจจะเฟกก็ได้
แต่กูว่านะไอ้นัทมันเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายนะเว้ย
อืมจะว่าไปช่วงนี้กูนั่งเล่นเฟซอยู่มันก็ข่าวโลกแตกก็เต็มเลยนะ
เอาไงอะ
เออ
ไปบอกไอ้ก้าวก่อนนะ
เฮ้ยจำได้ว่าที่พวกเราสร้างกัน4 คนอะหลุมหลบภัยอะ
ใช่ไหมต้องใช้แล้วสินะ
อ๋อ
เออมันต้องใช้แล้วสินะแต่มันจะสกปรกเปล่าวะ
ผมก็ว่า คงไม่หรอกมั้ง
นี่มีพนักงานทำความสะอาดอยู่ผ้ากันเปื้อนโอเค
เอาง่ายไปตามไปก้าวมันก่อนดีกว่าไป
ไป
แต่พี่ก้าวอยู่ไหน
แล้วไอ้เออนั่นดิ ออฟฟิศป่ะหรือว่าห้องนอนมันวะ
เดี๋ยวมึงไปดูออฟฟิศเดี๋ยวไปดู ในห้องให้
โอเค ไป ไอ้บอยอยู่ไหนวะ
ห้องเก้า
เจอไหม
ห้องเก้าอยู่ไหนวะห้องเก้าอยู่ไหนวะ
นี่ไงห้องเก่าอ่ะกูเข้าก่อนเลยแล้วกันนะเอ้าไอ้ห้องเก่าเอ้าไอ้เก้าย้ายห้องแล้วเหรอ
ดูมากเหรอ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง
กูไปดูออฟฟิศก็ได้เผื่อเจอ
โอเคเอ็งยังไงเจอ
ก็เอาเจอแล้วเหรอ
ฮัลโหล เก้าฮัลโหลเพื่อน
นะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ก่อนจากไหน
อ๋อ เออ
เอามาก่อนเอามาก่อนมีอะไรจะคุย
อืม
อ่ะดีมมาพอดีเลยเพื่อน
กอด
คือ ไอ้นัทบอกว่าโลกกำลังจะแตก ใช่ ใช่กู
ใช่
ก็ไม่เชื่อหรอกแต่ก็ ลองดูก่อนก็ได้เพราะว่าห้องไอ้หลุมหลบภัยเราที่เราสร้างเนี่ยก็แบบไม่ได้ใช้แล้วก็ลองไปอยู่ก่อนก็ได้เผื่อมันเป็นจริงขึ้นมาทำยังไงวะ
อืมเอ้ย
อืม อย่างนี้ก็ได้
เอาจริงๆนะไอ้นั้นมันก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะมึงก็รู้นิสัยมันดิ
เออมันเชื่ออะไรยากเนอะไอ้เชื่ออะไรง่ายเนี่ยไม่มันไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายอ่ะ
ใช่
อืม
เอาไง
เออ
แล้วไอ้นัทไปไหนนะ
ก็ตาม ก็ตามน้ำไปต่อก่อนก็ได้
โอเคไป
อืมเผื่อมันจริงๆอะไป
เฮ้ยแต่ระหว่างนั้นนะคิดออกอยู่อย่างหนึ่งด้วยเราน่าจะทำการทดลองเกี่ยวกับให้โลกไม่แตกแต่มันก็ยากอยู่นะ
โอ้ยยากเกิน
เหรอ
โอ้ยอย่าเลย
อืม
นัดที่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปรอที่ห้องแล้วเหรอ
น่าจะหลุมหลบภัยแล้วแหละ
ไม่ใช่ไปรอที่หนูหรอก
หลุม
แต่แขน
แล้วเสบียงในนั้นมีพอใช่ไหม
คน
ถ้าจำไม่ผิ
น่าจะพออยู่แล้ว
ดมีเยอะแต่ไม่รู้เสียแล้วหรือยัง นั่นแหละคือประเด็น
เอ้ยสารกันบูดอะไอ้ก้าวใส่ไว้อะ
ยาเอือ ไหนอยู่
มีความรู้สึกไม่มีความรู้สึกว่าไม่ถนัดกับแขนคนข้างซ้ายเลย
ไม่โดนอะไรมาวะก้าว
อืมตอน
มาทดลองอะไรแปลกๆเลยนะ
ไม่ตอนก่อนที่จะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ก่อนเออ ก่อนหน้านี้ไป ไอ้ทหารเรียกตัวก็เลยไปช่วยแล้วทีนี้โดนระเบิดมา
โอ้โห
แขนก็เลยขาด
อ๋อ
เรียบร้อยเฮ้ยแต่อันนี้ประตูนี่มันกันชั้นดีเลยเนี่ยเออ
เออเดี๋ยว โอ้โห
นั่นไง
เดี๋ยวกันชดีแล้วข้างคาวมาไงเนี่ย
แบทแมน
ทำความสะอาดดี
จะทำความสะอาดยังไงวะเนี่ยแล้วเครื่องห้องปั่นไฟอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม ไอ้ก้าวรู้ดิไอ้ก้าวมันเรียนวิศวะมาก่อนนี่
นี่นี่
อืม
อืม
ห้องไฟ
ห้องไฟก็อยู่นั่นแหละ
เออ
โอ้โหมัน
แต่แป๊บหนึ่งนะ
เอ้ย
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นไม่แต่ข้อเสียคือน้ำมันไม่มีนะเว้ยดูดิอ่างน้ำอ่ะ
อืม
เราก็ต้อง เครื่องปั่นน้ำเอาอ่ะเออ
เออยังดีนี่มีน้ำ
บัวมีน้
โอ้โหตายแล้วถ้าโลกมันจะแตกแต่เราก็ยังอยู่ในนี้ก็เราก็ยังรอดแล้วเราไม่ช่วยคนอื่นเหรอวะเอาไงดีวะแต่ห้องมันก็มีแค่เนี้ย
ำอืม
นัดพี่ว่าพี่นัดเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าไหมเข้าไปห้องน้ำเปลี่ยนชุดก่อนไหม
เออโอเค
ใช่ นั่นแหละ ห้องน้ำนั่นแหละ เอาไงดีวะเอ้ยเก้าเดียวข้างข้าวเลยเหรอเพื่อน
เออ
โอ้
อืม
โอ้โห
โห เกินไปเฮ้ยนี่ไงบอยมีเนี่ยนี่ที่กูแบกช่วยกันแบกลงมาเนี่ย
อืม อืม
มีน้ำอัดลมมีขนมเนี่ย
นี่ไงน็อตลม เดี๋ยวดิไอเนี่ยซุปในนี้อ่ะ
นั่นแหละ <laughs> ซุป
โอเค
นั่นแหละ
ไอ้นี่ผักแอปเปิ้ลแครอท <coughs> โอ้ยขอ
แครอทเรามีแครอทนะ
เนี่ย
เอาไงต่อดีเนี่ย
เอ้ยเปิดวิทยุดิเปิดวิทยุดิปิดเปิดวิทยุดิ
เปิดยังไงอ่ะมันเปิดไม่ติดนะเว้ยสายต้องมาเชื่อมอีก
เนี่ย
สายไปอยู่เนี่ย
อืม
ติดไหมอ่ะ
อืมไม่ติด
วางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย
อ่า
คิดออกแล้ว
อืมว่าไงบ้าง
เอาไว้ใกล้ๆห้องปั่นไฟเผื่อมันจะติด
อ่า
ปั๊บ
สัญญาณเดี๋ยวลองปรับสัญญาณดีๆดิ อ่ะหมุนปรับสัญญาณ
อ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม
มันยังไม่มีอะไรหรือเปล่า
วิทยุเสียเปล่า
อืม
เดี๋ยวนะไอ้นี่มันลำโพงไอ้นี่มันลำโพงไม่ใช่เหรอไม่ใช่วิทยุ
เห็นตรงกลางไหมน่ะ
มันไม่ตรงกลางนั่นน่ะมันมีสัญญาณอยู่เพื่อน
อ๋อเหรอ
เครื่องนี้มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะเว้ยเฮ้ยอย่าเหยียบ
เอ้ย
แพง
เสียไปหลายบาทนะก้าวนะ
ไม่ติดอ่ะ หายแล้ว แล้วคือน้ำไม่รู้จะเพียงพอหรือเปล่าเนี่ยถ้าขึ้นไปตอนนี้โลกมันแตกจริงอะ เอาไงดีวะเนี่ย
ชิบหายดิพี่
ไม่รู้ดิ
ลองเสี่ยงไปหยิบของอะไรที่มันจำเป็นก่อนดีไหม
เออว่ะ
อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ที่เราต้องใช้งานเนี่ย
ณตอนนี้เหลือกี่นาที เหลือกี่นาทีอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
อืม
เออ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
โอ้ยเหลือเฟือ
จะไปเอาอะไรดีวะช่วยคิดไปเอาอะไรก่อนไปเอาอะไรดี
เดี๋ยวเอ้ยเสียงวิทยุประมาณเมื่อกี้
ไหนวะไม่เห็นได้ยินเลย ได้ยินละ
โอ้
อะไรวะ เขาประกาศว่าอะไร
เอ้ยใช่เหรอ
ไม่ประกาศอะไรเลย เนี่ย
เอ้ยทำไมมันดังวะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยมันรันนะเนี่ยมันรันอยู่เนี่ยแต่แค่ไม่มีคนพูด
เขาไปเข้าห้องน้ำเปล่า
ตายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย เอ้ย
ฮัลโหลครับฮัลโหล
เฮ้ย ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ ไม่ทราบว่าตอนนี้สถานการณ์ของเรานั้นลำบากมาก เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ทราบสาเหตุมาก่อน
เอาชิบหายแล้ว
สัญญาณตัดซะด้วยชิบหายแล้ว
ตอนนี้เรา ฮัลโหลได้ยินไหม
ริงครับ
จริงครับผม
เราขอประกาศให้ทุกท่าน อยู่ในที่ที่ปลอดภัย ถ้าคุณตำรวจภัยก็ ช่วยกันอยู่ไว้ก่อนตอนนี้สถานการณ์เราไม่ได้ไม่นอนมาก
อะไรนะครับคือฟังไม่ค่อยได้ชัดเลย
สถานการณ์ไม่แน่ไม่นอน
ไม่คือมัน อ้าวเงียบไปละ
อ้าว
เอา
ดับไปแล้วชิบหายแล้ว
เอา
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
เชียร์ละ
ตายแล้วแล้วไอ้ก้าวขึ้นไปอย่างนี้
ปิดไฟ
ลืม
ชี้ละดีมปิดไฟก่อนเพื่อนเอาวิทยุออกมาด้วยเดี๋ยวมันเด็กไฟ
ว่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันเด็กไฟ
เด็กไฟเยอะเกินไม่ดีเดี๋ยวมันมีไฟ
เอาไงดีวะเนี่ย เอาประหยัดไฟตรงที่เราไม่ใช้ก่อนปิดตรงที่เราไม่ใช้โอ้โหมันก็มืดหมดเลยไม่เงย
โอ้ ห้องน้ำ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 ปิดห้องน้ำก่อน
ใช่ ห้องน้ำนี้ไม่มีโอเค
โอเคไปรับไปรับไปละ
เยี่ยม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  เอาไงต่อดีวะ
โอ้ เอาปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วไอ้ก้าวไปไหนอะ
มันไปเอาเสบียง
พี่ไก่ไม่มาเลย
เอาไงอะ
เอ้ยอย่าลืมดิมันเป็นคือคนเป็นไซบอกมันน่าจะรอดแหละมั้ง
ทหาร
อึดอยู่เนาะไอ้นี่
กินโค้กอะ
สารเคมีทำได้แค่ไม่กี่ส่วนเองพี่ก้าวอะ
โอ้
เนี่ยดูไอ้บอยเนี่ยใช้ซะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วใช้ไปเถอะ เอาไงดีวะ
อ่ะดิมนี่นี่นี่อ่ะ ชุบ
อ้าว
อ่ะ
เอา ขอบใจมากเพื่อน อะไรอะก้าวอะไรมา
มา
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
มีตู้เย็น
ดูเย็น
อืม
มันไวเหลือเกิน
แช่โค้กได้โอ้ยมีโค้กเพียบเลย โอ้
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวนะเอามาจากในออฟฟิศไม่ได้เก้า
อาหารเพียบ
อ่ะก็มาจากนีบายนัดอะ
อ๋อ
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวเก้าทำอาหารให้หน่อยทำอาหารให้หน่อยหิว
ก็ อาหาร เอาอะไร
เอามักกะโรนีชีส
เอาอะไร
อะไรก็ได้กินได้หมดเลยตอนนี้
อืม
ขอแค่ให้อยู่ตอนนี้ให้ทันอยู่ให้ไหวอ่ะ ไม่หิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พี่
ขอเตรียมไป
ว่านะเพื่อน
ฮะ
เราต้อง แบบว่าเปลี่ยนเวรยามกันวะ
เอาไงดีวะ
เป็นยามไปดูข้างนอกก่อนเหรอ
เป็นคู่วะเป็นคู่วะแบบว่าไอ้เนี่ยอยู่ตรงในเนี้ยแหละไม่ต้องดูข้างนอกหรอก เพราะมันน่า
เอาไหม
อืม
งั้น
พี่ว่าอ่า
เอางี้ไหมก็คือเดี๋ยว
อืม
พี่กับบอยจะไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอพี่กับบอยกลับมาแล้วก็ให้นัดกับก้าวไปต่อแล้วพอรอบนี้ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆไปไม่พร้อมกันสี่คนเลยเอาไหมหรือเอายังไงแล้วแต่ได้หมดเลย
อ่าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเราต้องมีชุดกันสารกัมมันตรังสีเพราะว่า กัมมันตรังสีข้างนอกน่าจะแรงอยู่พอสมควรเพราะว่าเห็นในก้าวเวลาวิ่งออกไปชุดมันอาจขาดขานิดเดียวแล้วเห็นไหม
แรงมากมาก
เอาแล้วไงเอาไงดีวะ <gasps> ดูที่
ขนาดไอ้ก้าวมันเป็นไซบอร์กอะนะมันยังแบบว่าดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอยไอ้บอยกูเป็นแค่แขนกูไม่ได้เป็นทั้งตัวใจเย็น
ดู อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ไม่ก็มึงบอกตอนนั้นเป็นไซบอร์กนะ
งั้นเอางี้ไหมลองไปด้วยกันหมดสี่คนเลย
ก็แค่ย้ายเฉย
หาชุดดิต้องมีชุดอะ
ได้แหละ
มี
เอางั้นเหรอ
อืม
ชุดกันกันสารมันตรังสีแล้วว่า
ชุดเหรอ
ม
อาวุธอะไรอีกัเผื่อแบบว่าเจออะไรอีก
น ชุดอยู่ห้องแลบข้างบนไงใช่ป่าวะไอ้เก้าจำได้ป่ะที่เคยทำอะที่นัดเคยทำอะ เฮ้ยแต่อันนั้นขายไปแล้วนี่หว่านั่นมัน SCP อะที่ขายไปแล้วอะจบแล้ว
หายไปแล้ว
โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดี
เอ้ย
อืม
ในกล่องนี้มีชุดอ่ะ
ฮะใช่เหรอ
เออ
แล้วมันจะใช้ได้เหรอวะเนี่ย อุ้ยขอบใจมาก
มันอาจจะกันไม่ได้ดีแต่ว่าน่าจะแบบว่าพอยิงหยวนไว้ได้อยู่
ใช้ได้แหละ
อ่ะบอย
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดไม่เอาชุดเหล็กเหรอ
ฮะ
มีชุดเหล็กอยู่
ก็มันมีแค่นี้ไงพี่ทำไงได้อะ
เอ้ากล่องนี้มันมีชุดเหล็กอะ
ใช่ อ่ะ
อ๋อ
เอ้า
เอ้า
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
งั้นเก็บก่อนละกัน
โอเค
โอเค ใช้ก็ได้
ก็นี่ไง เออ ดูน่าจะปลอดภัยกว่าน่าจะนะใช้คำว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
น่าจะนะ
ชุดเหล็กโอเค
เอาละ ถ้าเราพร้อมแล้วเราจะลองเสี่ยงไปกันดูเราอาจจะเป็นประวัติศาสตร์แห่งโลกเลยก็ได้ไป
ชุด อ่า
ฮู้ไปประตูกันเถอะ
ปิดตัวได้เดี๋ยวผ่านเข้า
ตืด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  เวลา 3:25 สเวฟ บอยขึ้นมาดิเพื่อนโอเค เยี่ยม
วันละ
จืยเอ้ยแสดงว่ายังโลกน่าจะยังไม่แตกนะ
มันคงไม่มีอะไรนะ
ลองดูสิโอ้ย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 
อืม
มันก็ยังปกติอยู่นะ
เดี๋ยวนะ3 2 1ฟึบอ้าว
อ้าว
อืม
เออ
เออ
บอยลองบินดูรอบๆดิเพื่อนว่ามันมีโลกแตกจริงหรือเปล่า นั่นแหละ พี่ว่านะนัท
ฮะ
พี่ว่ามันเป็น หลอกแน่เลยเหมือนแบบมันกำลังจะปลุกกระแสอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเองลองดูดีๆมันโฆษณาหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
ก็ไม่นะเห็นเขาแชร์กันเต็มเลย
ถ้ามันไม่เห็น
แล้วก็ทำเริ่มหลอกวะ
ปลุกกระแสหรือเปล่า
เออ ชิบหายแล้ว
เออ
ไม่กูเห็นคน
โอ้
มันแชร์กันเยอะไง
โอ้ไอเวน
อะไร
กูก็เชื่อไปได้
โอ้โหกูถอดบินเล่นตามสบายเลยเพื่อนไม่เห็นมี
โอ้ยก็นึกว่ามีอะไรสรุปไม่มีใช่ไหม
คือข่าวมันบอกว่ามันไม่ใช่โลกแตกเว้ยมันแค่อุกกาบาตตกในน้ำ
ไม่มี
ออบ
ไม่มี มีเหี้ยอะไรเลย
อืม
เฮ้ย ไปนอนนอนนอน
เออ
ก็
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
นอนด้วยเอ้ย
เออ
ตอนแรกเขาบอกว่าอุกกาบาตมันใหญ่ไงแต่ลืม
อ่ะช่วยไปเก็บด้วยอ่ะช่วยไปเก็บด้วยอ่ะ
แต่เขาเหมือนลืมไปว่าเออ ถ้าลูกกับอุกกาบาตมันผ่านชั้นบรรยากาศมันจะเล็กลง
โอ้ยนอน
เอ
นอนดีกว่า
เรียกกูทำไมดีอ่ะ
อ
ก้าววันนี้ขอนอนด้วยดิเพื่อน
เออตามสบาย
นัดมานอนด้วยกันไหม
มึงกับโซฟาก็
ฮะ
นี่มานอนด้วย
ไม่อยากกลับห้องตัวเองอะ
นอนกับก้าวนอนด้วยกันไหม
อ่ะตามสบายเรื่องมึงเลย
เอ้โอเคนอนละ ฝันดี
ฝันดี